สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันพุธครับวันพุธที่26นะครับ8 นาฬิกากับอีก40 นาทีนะครับ เช้านี้ผมจะพามาชม Power Amp มือ2นะครับเข้ามาใหม่1ตัวครับตัวนี้เป็น Power Amp TAFN นะครับผม TAFN i6000 นะครับตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่นะครับสภาพก็สวยๆนะครับผมเผื่อพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ยังมองหา TAFN i6000 นะครับตัวนี้โหลด2โอห์มได้นะครับเป็น Power Amp ภาคจ่ายไฟเป็นระบบ Switching นะครับ หม้อแปลง เป็นระบบ switching นะครับตัวนี้ คาร์ดดีนะครับ เสียงดีนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาขับ sub bass 18 นิ้ว ข้างละ3ข้างละ4ได้นะครับตัวนี้ลง2โอห์มได้นะครับเผื่อท่านไหนที่สนใจนะครับสภาพสวยๆนะครับผม ประมาณนี้เลยสติกเกอร์ยังอยู่นะครับ ดูอีกฝั่งหนึ่ง สติกเกอร์ยังอยู่อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีรอยบ้างนะครับผมตามการใช้งาน สำหรับท่านไหนที่ยังมองหา TAFN i6000 นะครับเป็นตัวใหม่นะครับตัวนี้จะไม่มีฟิวนะครับเป็นตัวรุ่นใหม่ ดูด้านหลังบ้าง ตัวนี้เข้ามาเมื่อวานนะครับวันนี้ก็เลยขออนุญาต รีวิวนะครับให้กับพี่ๆสมาชิกทาง YouTube ได้รับชมกันนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันเผื่อท่านไหนที่สนใจนะครับวันนี้เปิดราคาไว้อยู่ที่ 20,000 บาทนะครับราคายังไม่รวมจัดส่งนะครับท่านละ 20,000 บาทนะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับเบอร์โทรก็ด้านหน้าเลยนะครับ 095-224-6497 แล้วก็ 087-421-7464 ครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Power Amp รุ่นอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมพาชมนะครับ Power Amp รุ่นอื่นๆก็จะมีในส่วนของ NPE นะครับ C36H นะครับยังอยู่นะครับสำหรับ C36H ใครที่ยังมองหา Power Amp Class H นะครับค่าย NPE นะครับหรือว่าณัฐพงษ์ซาวนะครับเอาไว้ใช้งาน สวยๆเลยนะครับผมครับ18 นิ้วข้างละ2ข้างละ3ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ C 2002 นะครับ C 2002มีอยู่1แท่นนะครับตัวนี้ได้อยู่1แท่นนะครับแล้วก็จะเป็น C 1800นะครับ C 1800เป็นตัวนี้อยู่ที่ 7,500 บาทนะครับ C 2002ก็อยู่ที่ 8,500 บาทนะครับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่ก็ inbox โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับช่วงก่อนปีใหม่นะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับผมแล้วก็จะเป็นคมสันนะครับอันนี้อยู่ที่ 7,200 บาทนะครับสำหรับคมสันนะครับ แอม switching รุ่น อื่นก็จะมีวาเทคนะครับวาเทค 36 VZ นะครับมีอยู่2แท่นนะครับไปแล้ว1แท่นเมื่อวานนะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Modify นะครับ Modify ขออนุญาตแจ้งในส่วนของตัว VZ ก่อนนะครับ 36 VZ ตัวนี้อยู่ที่ 13,000 บาทต่อแท่นนะครับ ส่วน Microtech นะครับ Modify นะครับขออภัยนะครับ Modify MC 36 VZ นะครับตอนนี้อยู่ที่แท่นละ 9,000 บาทนะครับสำหรับตัว 36 VZ นะครับส่วนตัวรุ่นใหญ่นะครับจะเป็นตัว 5,000 VZ นะครับตัวนี้อยู่ที่ 10,500 บาทนะครับผมตัวนี้ขับ 18 นิ้วข้างละ 2 ข้างละ 3 ได้นะครับสนใจก็ทักแชท add ไลน์มาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้คลิปช่วง เช้าๆนะครับมาสายหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ส่วน Power Amp NPE นะครับวันนี้ NPE จะมีตัวใหญ่เข้ามานะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น E 5000i นะครับ E 5000 ตัวนี้น่าจะ ตัว I นะครับอันนี้ E 5000i นะครับผม ตัวนี้อยู่ที่ 12,000 บาทนะครับ 12,000 บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับคลิปช่วงเช้าๆครับผมมีตัวไหนเข้ามาใหม่ผมก็จะรีวิวให้กับ พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันทุกๆวันทุกๆเช้าครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ สวัสดีครับคลิปนี้จะพามาชมในส่วนของแหลมนะครับผม driver แหลมนะครับใครที่ยังมองหาแหลมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ไดคอม34นะครับของ NPE นะครับตัวนี้พร้อมปากนะครับผมตัวนี้อยู่ที่400 บาทนะครับพร้อมปากนะครับใครที่ยังมองหาคอม34นะครับเอาไว้ใช้งานนะครับผม จะเป็นคอม CC นะครับคอม CC ปากจะเป็นปาก ตัวนี้น่าจะ9x9 นะครับสำหรับปากครับผมปากเป็น ปากพลาสติกนะครับ แล้วก็จะเป็นแหลม ของ Soundtech นะครับตัวนี้เฉพาะตูดนี่ 1,000 บาทนะครับตัวนี้แหลม Soundtech นะครับปากไลเล่นะครับผมปากไลเล่มีอยู่ประมาณ4ปากนะครับตัวนี้ปากละ550 บาทนะครับ350 บาทนะครับผม ส่วนเป็นเหล็กตัวนี้จะอยู่ที่550 บาทนะครับสำหรับตัวเหล็กนะครับเป็นปากไลเลนะครับแล้วจะเป็นปากหล่อ ปากไม้หล่อนะครับตัวนี้ จะรองรับในส่วนของ750นะครับรูจะเป็นรู2นิ้วนะครับรู2นิ้ว250 บาทต่อตัวนะครับใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ 095-224-6497 นะครับแล้วก็ 087-421-7464 ครับได้34จะเยอะหน่อยนะครับผมตัวได้34นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบแป้นนะครับแบบแป้น รูน่าจะรู1นิ้วนะครับสำหรับตัวนี้ สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Power Mix นะครับ Power Mix Pro Plus นะครับตัวนี้จะเป็นตัวใหม่มาใหม่เลยนะครับสำหรับ Mix Pro Plus นะครับ CR-600A นะครับตอนนี้ น่าจะข้างละ300นะครับ มีเข้ามา2ตัวนะครับสำหรับตัวโปรพัทนะครับตอนนี้จะฟังก์ชันเขานะครับจะรองรับในส่วนของ MP3 นะครับบลูทูธก็ได้นะครับผมบลูทูธก็ได้นะครับเอฟเฟกต์แท้เลยนะครับ เป็น power mix 6 ช่องนะครับใครที่สนใจแวะเข้ามาชมได้นะครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับไม่ว่าเป็นในส่วนของโปรพัทรุ่นอื่นนะครับ402นะครับตัวนี้อยู่ที่ 3,900 บาทนะครับสำหรับโปรยูโรเทคอยู่ที่ 5,500 บาทนะครับผมเป็นตัว XP 8300D SP นะครับตัวนี้ หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับสำหรับ Power Mix นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Mix นะครับ Mixer ก็จะเป็นในส่วนของ Kevlar ครับ Soundbase นะครับผม Yamaha นะครับ MG 10XU นะครับผมสนใจตัวไหนสอบถามเข้ามาได้นะครับ เยอะนะครับสินค้ามือหนึ่งนะครับผม ไหนหาสินค้าตัวไหนไม่ว่าจะเป็นปากแหลม tweeter นะครับตัวนี้180 บาทนะครับ ตูด K Power ตูดฮอนนะครับผมเยอะนะครับ ไม้สายนะครับไม้สายของ NPE นะครับ SM 58A นะครับตัวนี้อยู่ที่850 บาทนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว DM 708นะครับที่350 บาทนะครับสำหรับไม้สายใครที่ยังมองหาสินค้ามือหนึ่งนะครับก็จะประมาณนี้นะครับที่ร้านนะครับ แวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับผม ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้นะครับคลิปสั้นๆนะครับของอีกคลิปหนึ่งนะครับของวันพุธที่26นะครับมีตัวไหนเข้ามาใหม่ผมก็จะรีวิวนะครับให้พี่ๆสมาชิก ได้รับชมกันทุกๆวันทุกๆเช้าครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ